กำลังสิแพ็ค แพ็คจัดส่งให้ อันนี้สิเป็นรอบของวันที่ 26 มิถุนาเด้อ แล้วรอบนี้จะมีสนิมนิดหน่อยนะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน สิมีสนิมจับแน่หน่อยนึง นี่ เพราะว่าเป็นหน้าฝน ให้รถไกลไปก่อน สิ่งที่ทุกคนจะได้ไปนะ มันจะมีอยู่สามชิ้นสามอย่างเด้อ มันจะมีสกรู อันนี้ แล้วก็ตัวฐาน ก็คือแบบนี้ ที่จะได้ไปก็คือแบบนี้ แล้วที่ นี่ แบบนี้ค่อยจะมาแบบว่าให้ไปประกอบเอาเอง ให้ไปประกอบเอาเองก็จะได้ไปแบบนี้ไป นี่ นี่ สิ่งที่จะได้ในกล่อง สิ่งที่จะเห็นในกล่องก็คือตัวนี้ แล้วก็แบบนี้ แล้วข้างในจะมีสกรู สกรูให้ นี่ เป็นลักษณะนี้ล่ะเด้อ ให้เห็นในกล่อง ก่อนสิเปิดกล่องกะถ่ายวิดีโอไว้แน่ก็ได้เด้อ ถ่ายให้แน่ เพื่อของเสียหงเสียหายมาสิได้เคลมกันได้ นี่ บางเทื่อก็มีอยู่ดอกเคสหนึ่ง แบบส่งไปแล้วของบ่ครบ ข่อยก็ว่าข่อยส่งครบ แล้วในกล่องแกบอกว่ามันมีการชำรุดด้วย มันมีการชำรุด แต่ข่อยก็ได้โทรถามไอ้ขนส่งแล้ว ขนส่งเพิ่นก็ว่ามันบ่มีชำรุดอีหยัง ข่อยก็เลยบ่ฮู้ว่ามันเป็นต้นสายปลายเหตุมาแต่ไส ก็เลยเคลมให้ลุงไป ตัวนั้น เคลมให้ลุงไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็พยายามเปิด ก่อนเปิดกล่องก็ถ่ายวิดีโอไว้ให้นำเด้อ นี่กำลังสิแพ็คให้